สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้กับผมเทรดทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซีกับ Trend Following นะครับ การเทรดตามแนวโน้มเนาะ ซึ่งผมอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าตลาดคริปโตเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ เอ้ย ไม่มีสัญญาณที่จะเข้าซื้อ ไม่มีสัญญาณที่จะ short หรือทำอะไรเลย แต่จริงๆแล้วมันยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากที่ผมได้ติดตามอยู่ตลอดนะ ผมไม่เคยทิ้งกราฟเลยนะครับ อย่างน้อยที่สุดวันละ สิบห้า นาทีในทุกๆ เจ็ดโมงเช้านะครับ ผมจะเข้ามาวิเคราะห์กราฟเสมอๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย บิตคอยน์ถ้าเราเห็นนะครับ มองมองจากสายตาเปล่าตัวเนี้ย นี่คือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งเส้นนี้ครับเป็นเส้นที่เป็นแนวต้านที่ดีเลยแหละนะ ใน Time Frame Day นะครับ ถ้า Time Frame อื่นอาจจะยังยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะทีนี้ราคาเนี่ยห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า อยู่ตลอด ตอนนี้ได้ยกขึ้นครั้งที่หนึ่ง ย่อลงมา test ที่จุดเดิม นั่นหมายความว่าไม่สามารถสร้าง low ใหม่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นการหยุดนะขาลงไว้เท่านี้เนาะ หลังจากนั้นก็ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้มีการย่อลงมา ซึ่งตอนนี้มันใกล้เคียงกับ pattern นี้มากที่สุด ผมวางไว้สาม pattern หนึ่งคือลง สอง คือแบบนี้ สาม คือแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลง คิดว่าอาจจะมีกระชากครั้งสุดท้ายก่อนนะครับ ลงมารับแถวๆตรงนี้ หรือ หรือไม่ก็อาจจะรับตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็น อ่า ประมาณนี้ เนี่ยครับ นี่ที่ไส้มันตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ คือสุดแค่ตรงนี้นะครับ สุดแค่ตรงนี้ นั่นรับขึ้นมา นี่อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ดีดขึ้นเลย ฉะนั้นตรงนี้มันใกล้เคียงมากนะครับ เดี๋ยวก็เราเราไม่สำคัญหรอกว่ามันจะลงลงสุดแค่ไหนลงตรงนี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือจะแค่นี้นะครับ สำคัญที่ว่าบวกสองแท่งเมื่อไหร่นะครับ ก็คือเราจะซื้อที่ตรงนี้นะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า นะครับ ทะลุเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า หรือ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เมื่อไหร่นะครับ ถึงตอนนั้นเราจะ all in นี่ครับ ในเหรียญ spot นะ ฟังไม่ผิดนะครับ ผมบอกชัดเจนตรงนี้เลยว่าถ้าทะลุตรงนี้เมื่อไหร่เราจะ all in ครับ และนะครับ พอทะลุขึ้นไปแล้วเรา all in แล้วใช่ไหม เราก็จะปล่อยไหลไปเรื่อยๆครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเล่นตลก มันร่วงลงมาหลุด ห้าสิบห้า เราก็จะคัดทั้งพอร์ตเหมือนกัน ถึงตอนนั้นเราจะขาดทุนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ช่างมันครับ เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน มันอาจจะร่วงลงไปเหลือ หมื่นสองพัน อันนั้นก็ไม่มีใครรู้ แต่ตามแนวโน้มถ้ามันทะลุ อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า นะครับ Trend Following คือการเทรดตามแนวโน้มเนี่ย คือเป็นแนวโน้มขาขึ้นค่อนข้างชัดเจน แต่ถ้ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงการเทรดของเรา เปลี่ยนแปลงพอร์ตของเราให้ไปตามสถานการณ์ตามแนวโน้มที่เปลี่ยนไป นี่คือการเทรดครับ จะได้เป็นการลงทุนเขาจะวิเคราะห์ระยะยาว ซึ่งบอกเลยว่าในตลาดคริปโตตอนนี้เนี่ยนักลงทุนเล่นไม่ได้กำไรหรอกครับ เพราะว่าไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลยว่า หนึ่ง ปีข้างหน้า สอง ปีข้างหน้า สาม ปีข้างหน้าคริปโตจะเป็นอย่างไร นักลงทุนยากมาก ตอนนี้คนที่เล่นตลาดคริปโตได้ก็จะเป็นเทรดเดอร์เท่านั้นเลยนะครับ เทรดเดอร์กับนักลงทุนต่างกันนะครับ นักลงทุนวิเคราะห์ทีเดียวแล้วลงทุนปั๊บแล้วไม่ไม่ดูอีกเลยครับ ปล่อยไว้เลยเชื่อมั่นในความรู้ในข้อมูลในสถิติใน research ของตัวเองนะครับ แต่เทรดเดอร์ครับจะวิเคราะห์กราฟทุกๆวัน แล้วก็ประเมินสถานการณ์ ซึ่งความเสี่ยงน้อยกว่า แต่โอกาสได้กำไรก็น้อยกว่าเช่นกัน เพราะว่าเทรดเดอร์เราจะใช้เงินก้อนเล็กๆนะครับกระจายเป็นหลายๆตัวนะตอนนี้ผมเป็นเทรดเดอร์แบบ full time นะครับคือผมไม่ได้ลงทุนเฉพาะคริปโตอย่างเดียว ตอนนี้ลงทุนคริปโต ลงทุนหุ้น ลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ลงทุนกับโปรเจกต์เล็กๆนะครับอาจจะมีแบบธุรกิจเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับก็ไปลงทุนแบบนั้นด้วยนะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราจะไม่ใช้แรงลงไปเล่นนะครับเราจะใช้สมองใช้เงิน แล้วก็ใช้ connection นะครับ partner ต่างๆ เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นนะครับทำงานแทนเรา นี่ครับ นี่คือ passion ของผมนะครับที่จะทำนะนั่นก็คือการเทรด การลงทุน การเอาเงินไปทำงาน การเอาเงินไปสร้างมูลค่าเพิ่มต่อนะครับ เพราะว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้สร้างเงินเนาะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าตลาดคริปโตไม่ใช่ตลาดเดียวที่จะทำให้คุณลงทุนได้อย่างตลาดทองคำก็ลงทุนได้ทั้งขาขึ้นขาลง หรือว่าแม้กระทั่งคู่เงินสกุลเงินตอนนี้ผมได้กำไรจากการถือเงินไว้ในใน exchange ของคริปโตนะครับก็คือเงินเงินสดของผมในบัญชีธนาคารไทยไม่มีสักบาทหนึ่งมีแค่ไว้ใช้จ่ายเท่านั้นนะครับแต่เงินสดทั้งหมดที่ผมมีผมฝากไว้ใน exchange แล้วมันอยู่ในรูปแบบของ ยู เอส และตอนนี้ ยู เอส ขึ้นมา สามสิบหก สามสิบเจ็ด อย่างเงี้ยก็แสดงว่าได้กำไรจากตอนนั้นที่ฝากเข้ามาช่วงโควิด สามสิบสอง สามสิบสาม อย่างเงี้ยได้กำไรแล้วครับ สอง บาท สาม บาทต่อหนึ่ง ยู เอส นะครับฝากไว้ หนึ่งแสน ยู เอส สมมุติก็ได้กำไร สามแสน บาท เห็นไหมครับ นี่ก็คือได้กำไรจากการเทรดนะ บางคนอาจจะใช้เรื่องของ Super Rich สีเขียวสีส้มใช่ไหมครับ ก็คือแลกเงินสกุลเงิน เมื่อก่อนนี้ก็เคยไปแลกเหมือนกัน แล้วก็ได้กำไร แต่ว่าเราใช้เงินเป็นแสนเหมือนกันนะครับ ก็มีความเสี่ยงเนาะ ทีนี้ทำไมผมถึงมองว่าโอเคเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะเข้าซื้อเดี๋ยวรอ confirm จาก Bitcoin นิดนึง เพราะว่า Ethereum ตอนนี้ครับยกแล้วครับทะลุเห็นไหมมันทะลุแท่งใหญ่ขึ้นมาครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทะลุ อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า หลังจากนั้นครับยืนได้ทันทีเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ยืนได้ตอนนี้เกิดริบบิ้นเขียวแล้ว เรียกง่ายๆว่าตอนนี้ถ้าจะซื้อนะครับ เมื่อวานนี้นิดนึงนิดนึงนะครับริบบิ้นเขียวแรกเมื่อวานนี้ วันนี้ริบบิ้นเขียวที่สองนะครับบวก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ผมขอรอสัญญาณ Bitcoin ก่อน ถ้าถ้า Ethereum คือ Bitcoin เนี่ยสมมุติสลับกราฟกันนี่คือกราฟ Bitcoin เนี่ยผม all in แล้วครับ ห้า เหรียญที่ผมวางเอาไว้เนี่ย Ethereum A V A X I C P Mana ไม่ว่ามันจะทะลุ อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า หรือไม่มันจะทะลุแนวต้านหรือไม่ผมไม่สนใจแล้ว ถ้า Bitcoin ขึ้นผม all in ห้า เหรียญนี้ครับ เหรียญละ พันห้าร้อย ยู เอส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  เราเกือบเกือบสามแสนบาทเนี่ยผมตั้งใจไว้ละ ซัดเข้าไปทีเดียวเลย นะ งั้นเดี๋ยวตรงนี้รอดูคิดว่าไม่เกิน สอง วันหลังจากนี้นะครับ Bitcoin จะเห็นท่าทีที่ชัดเจนขึ้น สอง วันหมายถึงว่า สอง วันหลังจากนี้มีโอกาสทะลุอันนี้ได้เลยนะครับ กับ สอง ครับร่วงลงไปหนักๆ ถ้าร่วงไปหนักๆก็รอสัญญาณตรงนี้ครับ หลุด หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อไหร่ short ลงยาวๆนะครับ short ไม้ใหญ่ๆแรงๆนะครับ แต่ระหว่างนี้ อาจจะยังเสี่ยงๆอยู่ในช่วงประมาณ หมื่นแปดพัน จนถึง สองหมื่นหนึ่งพัน ตรงนี้ยังเล่นไม่ได้ ถ้ามันยังซิกแซกซิกแซกซิกแซกอยู่ในเนี้ย เพราะว่ามันมีแนวรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ มันมีแนวรับ สี่ จุดตรงนี้ ซึ่งมันก็อาจจะ sideway sideway ไปเรื่อยๆ หรือ sideway ในกรอบกว้างขึ้นเรื่อยๆ ตึ้ง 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 อย่างเงี้ยครับ sideway ในกรอบกว้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดึงเวลาไปนะครับ จนกว่าจะถึง ตุลาคมเหมือนกับปีที่แล้วนะ ช่วงกันยาตุลาที่ราคาขึ้นแบบแรงๆเลยนะครับ จาก สองหมื่น นิดๆเนาะไปจนถึง หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่าช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยจะ สามารถที่จะส่งผลต่อตลาดคริปโตได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับการติดตามตลาดคริปโตเคอเรนซีนะ บิตคอยจะรอดไหมครับ สองสองห้าศูนย์ นะครับเอ่อตอนนี้ผมตอบอะไรไม่มากไม่ได้นะครับ แนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ถ้าหลุดเส้นนี้ครับก็เอ่ออาจจะ cut ก่อนนะ ถ้าเกิดคุณถือของอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าซื้อไม่ได้อะไรก็รอก่อนเหมือนอย่างผมตอนนี้ผมรอซื้อที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถ้าทะลุตรงนี้แล้วยืนขึ้นไปได้เนี่ย ผมซื้อเลย ในเจ็ดโมงเช้าวันไหนก็ตามราคาทะลุ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ ทะลุได้นะ ผม all in ห้า เหรียญนี้ครับ ที่ผมเลือกไว้แล้ว Ethereum AVAX ไอ ซี พี Mana ห้า เหรียญนี้ผม all in หมดเลยครับ จากเงินทั้งพอร์ตที่มี ตอนนี้ผมจัดสรรไว้ สำหรับคริปโตประมาณ สามแสน แล้วก็ไปลงทุนในตลาดอื่นๆนะครับ มีอสังหาริมทรัพย์ มีหุ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้หุ้นหลายๆตัว โอ้ยน่าซื้อมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลงทุนในทองคำ แล้วก็ลงทุนในธุรกิจ เล็กๆนะฮะกับเพื่อนนะครับ ก็อีกหนึ่งตัว ก็ถือว่ากระจายความเสี่ยงออกไปถึงห้า ห้ารูปแบบนะครับ การลงทุน เพื่ออะไรครับ เพราะว่าผมเรียนรู้แล้วว่าการที่เราเอาเงินทั้งหมดมา all in กับคริปโตเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับ คือกำไรมันไม่ได้ตลอดปีอ่ะ แล้วคือเกิดสมมติ เก้า เดือนบิตคอยร่วงอย่างเงี้ย โอ้โห เราก็รอก็ติดดอยใช่ไหม ถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจว่ามันจะขึ้นก็ตามใช่ไหมครับ แต่แทนที่ เก้า เดือนนั้นเนี่ย ผมอาจจะได้กำไรจากช่องทางอื่นๆบ้างเนี่ย หล่อเลี้ยงไป เพราะว่า ผมเป็นเทรดเดอร์ full time ก็คือเราเก็งกำไรในทุกๆตลาดแล้วเอากำไรที่เราได้เนี่ยมาเลี้ยงตัวเองนะครับหรือเอามาสร้างชีวิตของเราให้มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับงั้นยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ สัญญาณนะครับของกราฟต่างๆเนี่ยผ่านช่องทางเพจคริปโตเคอเรนซีตรงนี้ซึ่งมีสัญญาณ all in เมื่อไหร่ผมจะ all in คนแรกให้คุณดูนะครับแล้วผมจะแคปหน้าจอโชว์หน้าเพจเลยนะครับว่าผมมั่นใจนะครับมั่นใจแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสัญญาณค่อนข้างดีนะในภาพรวมนะครับแต่อาจจะต้องรอ confirm สักนิดนึงมันอาจจะมีการย่อแรงๆครั้งสุดท้ายแล้วก็ดีดขึ้นเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเรารีบซื้อไปก่อนตอนนี้ก็อาจจะ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสองสองห้าศูนย์ ผมว่าตัวเลขนี้ยังไม่เหมาะสมที่จะตัดสินใจอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วเจอกันใหม่นะฮะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ